สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ ไลน์ และกำลังหาวิธีการนะครับ ลบเจ้ารูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ที่เราเปลี่ยนไปให้มันเป็นภาพเดิมของ ไลน์ นะครับ ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกเมื่อเพื่อนๆเข้ามาที่แอป ไลน์ เรียบร้อยนะ ให้กดไปที่เมนูหน้าหลักนะครับ เมนูซ้ายล่างมุมแรกอันนี้นะครับ จากนั้นในส่วนนี้ให้กดไปที่ปุ่มฟันเฟืองมุมขวามือด้านบน แล้วก็กดไปที่โปรไฟล์นะครับ เมนูแรกที่เป็นรูปโปรไฟล์เราเลย จากนั้นกดไปที่รูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆได้เลย มันจะมีเมนูหนึ่งนะครับ ขึ้นว่าลบรูปโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เขาจะขึ้นว่าลบรูปแล้วแบบเมื่อกี้นะครับ เพียงแค่นี้รูปของเราก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง จะกลับไปใช้รูปของทางไลน์แบบเดิมเลยครับผม ตรงนี้เราก็กด back ออกไปนะครับ และกลับไปใช้งานได้ตามปกติเลย เพียงแค่นี้รูปโปรไฟล์ของเพื่อนๆก็จะถูกลบออกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ